เป็นแบบนี้นะครับ นะครับ นะ เป็นปมเชือกเช่นเราครับสวัสดีนะครับพ่อบ้านแม่บ้าน ช่องนี้ช่อง บ้านและสวนเจริญพรโภคทรัพย์นะครับ วันนี้ผมก็จะมีเทคนิคดีๆนะครับ ในการ มัดปมเชือกนะครับ มัดปมเชือกเพื่ออะไรก็ จะเป็นแบบไหนเป็นแบบนี้นะครับ นะครับ นะ เป็นปมเชือก เช่น เราเอาไปใช้ในการทำราวตากผ้านะครับ ทำราวตากผ้าหรือว่า ทำเป็น เชือกบางทีช่วยชีวิตคนได้นะครับนะ เป็นปมแบบนี้นะครับแต่เราต้องมัดให้เป็นนะครับทำไงจะมัดได้เร็วนะครับนะถ้าเรามัดแบบนี้ โอ้ กว่าจะเสร็จนะครับนะกี่ปมกี่ปมอ่ะ มันยาวนะครับอันนั้นวันนี้ผมมีเทคนิควิธีการวัดมานะครับ ว่าเราจะมัดยังไงนะครับ มัดเชือก มัดปมเชือกนะครับ มัดยังไงมาดูกัน วิธีการมัดเชือกปมนะครับนะหรือว่ามัดปมเชือกนะครับ นะที่การนะครับเนี่ยผมจะใช้ฝ่ามือเนี่ยนะครับนะครับ ตัวที่หนึ่งนะครับนี่ตัวที่หนึ่งคล้องเข้าไป ตัวที่หนึ่งนะครับ นะครับคล้องเข้าไป เนี่ยให้เป็นแบบนี้นะครับ ตัวที่หนึ่งปมที่หนึ่งตัวนี้คือปมที่หนึ่งนะครับ ปมที่สอง นะครับนี่ครับ ปมที่สองปมที่สามนะครับ แล้วก็ไล่ไปเรื่อยนะครับ เห็นไหมครับปมที่สี่นะครับ เนี่ย นะครับปมที่ห้า นะครับ ปมที่หกนะครับ ปมที่เจ็ด ปมที่แปดเอาแปดปมพอเชือกนี้จะได้ประมาณแปดนะครับ แบบนี้เสร็จนะครับ เราปลายเชือกเนี่ยนะครับ แย่ไปย้อนสอนคืนนะครับย้อนสอนเข้าไปนะครับ ย้อนสอนเข้าไปแล้วก็ดึงออกมานะครับนะ ดึงออกมาไหมครับ นะครับจะออกมาปมที่หนึ่งแล้วนะครับ นะ ปมที่สองนะครับ ปมที่สาม นะปมที่สี่ นะครับ ปมที่ห้า ปมที่หกนะครับปมที่เจ็ดปมที่แปดแน่เรียบร้อยนะครับนะ เราก็จะได้เชือกที่เป็นแบบ ปมนะครับนะ มัดนะครับไม่ต้องไปมัดทีละตัวทีละตัวนะครับ ก็ คงเข้าใจนะครับ คงนำไปใช้ได้นะครับนะครับสำหรับการผูกเชือกแบบปมนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็เอาไปทำเป็นราวตากผ้านะครับนะ เวลาตากมันก็ไม่ทำให้เสื้อผ้ามันไหลเข้ามาหากันนะครับก็ทำให้เสื้อผ้าเรามันแห้งได้ง่ายนะครับยิ่งในช่วง ที่มีความชื้นฝนตกอะไรเงี้ยนะครับ ก็เหมาะสมสำหรับ พ่อบ้านแม่บ้านนะครับ ทำใช้เองได้ง่ายเลย ไม่ยุ่งยากนะครับมัดแบบปม ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับฝากกดติดตาม กด Subscribe กด ถูกใจด้วยนะครับ ปอก เต้ ไอเต้ ปอก